เครื่องมือ RGB Curve นะครับจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยทำให้ปรับความสมดุลของแสงนะครับให้มีความสว่างขึ้นนะครับอันนี้จะใช้แก้ไขพวกที่ ถ่ายวิดีโอมาแล้วมีความมืดนะครับเพื่อเราที่เราจะต้องการที่จะแก้ไขให้มีสว่างขึ้นนะครับก็สามารถใช้เครื่องมือ RGB Curve นี้ได้เลยนะครับโดยการนะครับ ไปที่โหมด Effect นะครับ Effect ตรงนี้แล้วก็ไปเลือกที่ Video Effect นะครับมันจะอยู่ในส่วนของ Video Effect นะครับ เลือกแล้วก็ไปต่อที่คำว่า Color Correction นะครับ Color Correction นะครับก็จะมาเจอข้างล่างนี้นะครับ RGB Curve นะครับ เราก็ เลือกนะครับคลิกขวาค้างแล้วก็ลากมาใส่วิดีโอที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นเครื่องมือ นะครับที่ใช้ปรับสภาพแสงเนี่ยนะครับขึ้นมานะครับตรงนี้ นะครับให้ดูในส่วนของ Master นะครับ Master ก็จะเป็นเรื่องของการปรับค่าความสว่างนะครับ ถ้าเราต้องการค่าความสว่างเราก็ดันขึ้นไปเป็นเส้นโค้งอย่างนี้นะครับ ถ้าดันมากก็สว่างมากนะครับ ดันถ้าดันลงมาข้างล่างนี่ก็จะเป็นมืดไปเลยนะครับถ้าเป็นสภาพปกติที่ถ่ายมาก็จะอยู่ตรงเส้นตรงกลางอย่างนี้นะครับ ให้เราลองดันขึ้นไปนะครับอยู่ในความสว่างที่เราคิดว่ามันโอเคแล้วก็เท่านี้ครับแล้วหลังจากนั้นก็ Export งานออกไปใช้งานได้เลยนะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับส่วนในเรื่องของบล็อกอื่นๆที่จะเห็นว่าแดงเขียวน้ำเงินตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับคุณภาพสีนะครับมันปรับสมดุลสีนะฮะ ถ้าเลื่อนไปที่สีแดงนะครับก็จะดึงค่าสีแดงขึ้นนะครับถ้าไปที่สีเขียวก็จะดึงค่าสีเขียวขึ้นหรือว่าหรือว่าลดลงก็ได้นะครับสีน้ำเงินก็ดึงค่าน้ำเงินขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราต้องการปรับให้ภาพมีความเข้มเนี่ยมันจะมีสูตรอยู่ที่ว่าปรับเป็นรูปตัว S นะฮะ มันจะเป็นค่าแกมมานะครับ ก็จะมีความเข้มและสว่างผสมกันในนี้ก็จะเหมือนกับเป็นภาพยนตร์นะครับสีออกมาเป็นเชิงภาพยนตร์ แต่ถ้าเราต้องการแค่ความสว่างอย่างเดียวนะครับก็แค่ปรับให้มันเป็นโค้งอย่างนี้ฮะก็จะได้ความความสว่างครับการใช้เครื่องมือ ซี วี Curve ก็ก็มีประมาณนี้ครับก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้มีค่าความสว่างของวิดีโอให้มากขึ้นนะครับทำให้วิดีโอนั้นดูชัดขึ้นอย่างเช่นหน้าคนที่ถ่ายมามืดๆก็สามารถทำให้ชัดขึ้นด้วยเครื่องมือนี้ครับ